แล้วเขาบอกว่าเข้าครัวทุกวันกระทะฉันติดไหม้ไปหมดยายนุจรี
มามาท่องคาถามาท่องคาถาคาถาหาผัวโอมจงได้นะจงได้ได้ผัวได้ผัวได้ผัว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 ได้ผัวได้ผัว
คุณผู้ชมคะวันนี้แขกรับเชิญของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เด่นรักเหมือนลูกสาวเลยชีวิตเหมือนกระท้อนถูกทุบมาตลอดเลยไม่ว่าจะประสบอุบัติเหตุเรื่องนั้นเรื่องนี้ประสุเข้าประเสาแทรกแต่มีสิ่งเดียวนะคะที่ดีที่สุดและใครทำอะไรไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหมคะเสียงเธออย่างกับกระดิ่งทองคำนุจรีศรีราชา จะบอกกับนุจรีฉันคิดถึงเธอนะ
หนูก็คิดถึงแม่ค่ะ
ไหนดูซิสำรวจดูซิเออเธอก็ยังสวยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออผมเผ้าเธอก็ยังเป็นนกมาคอเหมือนเดิมกี่ปีกี่ชาติคุณผู้ชมว่าไหมคะนุจรีศรีราชาเหมือนสตาฟไปนะเธอไม่แก่แต่ฉันน่ะแก่ดูดิ้
อุ ยจะรีบแก่ไปไหนล่ะคะ
ก็ได้ทำไงได้ล่ะ
ถ้าหนูถ้าหนูอายุเท่าแม่ใหญ่นะหนูก็ขอให้แบบได้อย่างแม่ใหญ่เนี่ยค่ะสวยสะพรึงตลอดเลยนะคะ
ใช่แต่ฉันก็ต้องทำตัวให้ได้สู้เธออะค่ะ
ได้ค่ะ
ประเดี๋ยวตอนนี้ฉันทำกับข้าวให้เธอกินก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเธอร้องเพลงนะคะฉันน่ะอยากฟังจังเลยอะคาถาหาผัวน่ะฉันอยากจะฟังมากเลยเสียงสดสดตอนนี้เข้าครัวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เข้าครัวบ่อยไหมเธอ
ก็เข้าอะค่ะส่วนมากก็จะทำกับข้าว
เข้าไปหยิบจานแล้วก็ไปตัก
ไม่ใช่ค่ะแม่หนูทำเอง
อ้าวทำเป็นเหรอ
ค่ะวันนี้เราก็จะทำ
อันนี้เธอจะทำเมนูซึ่งฉันไม่ว่าเธอคงต้องไม่เคยกิน
ค่ะ
ข้าวผัดสุกี้
ข้าวผัดสุกี้โอ้โหแปลกใหม่มากค่ะ
มีนะมีนะเออเริ่มต้นใส่เนื้อสัตว์ก่อน
ใส่เนื้อสัตว์ค่ะ
อ่าวันนี้ฉันเตรียมไก่เตรียมกุ้ง
ค่ะ
แล้วก็เตรียมปลาหมึกใส่สัตว์มากกว่าข้าวอีกนะที่เธอกินน่ะ
โอ้ เนื้อสัตว์นะคะมี
ปกติปกติฉันให้ข้าวเยอะกุ้งตัวเดียวนี่กุ้งให้เธอสามตัวสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ สามตัวโอ้มีปลาหมึกด้วยอื
อ่าแล้วก็เนื้อหมู
ม แหมแม่นี่รู้ใจจังเลยนะคะ
อ่าเสร็จแล้วเธอแหวกหน่อย
ค่ะ
แหวก
อ่า
แหวกเป็นหลุม
ค่ะ
แล้วก็เอาไข่ใส่นี่
อื
อ่าอยู่เฉยๆก่อนให้ไข่มันค่อยๆสุก
ม ค่ะ อันนี้ก็ทำให้ไข่มันเป็น
อ่าเอาไข่ไข่แตกเลยอ่าแล้วก็ผัดให้สุก
ค่ะ อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เละๆอย่างนี้แหละ
โอ้
สุกี้อ่ะมันก็มีเทคนิคแค่นี้แหละ
ค่ะ
แล้วอยู่บ้านเวลาทำกับข้าวจะทำกับข้าวสไตล์ไหนอ่ะ
หนูก็ทำแกงส้มมะละกอแกงส้มมะรุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยของแบบที่ต้องทำแล้วเก็บไว้กินหลายๆวันนะ
ใช่ค่ะ
สองวันมานี่มาผัดบ่อยทุกวันแต่เข้าครัวจนกระทะฉันติดไหม้ไปหมดแล้วเขาบอกว่าเข้าครัวทุกวันยายนุจรี ดูเซ
อันนั้นหนูใช้หม้อไงแม่
อ๋อ เหรออ๋อ
อืมหนูใช้หม้อนะคะ
โอเคค่ะอ่ะใส่ข้าวลงไปผัด
ได้ค่ะใส่ข้าวนะคะ
อ่ะผัดเลยค่ะเนี่ยเราเป็นคนแบบเม็ดเดียวเราก็ไม่ยอมทิ้งนะเธอนะ
ใช่ค่ะชาวนาทำกว่าจะได้แต่ละเม็ดนะคะ
เนอะเรา ใช่กว่าจะได้ข้าวนะ อ่ะผัดไป
อือหือ
เริ่มเริ่มน่ากินแล้วใช่ไหม
อือหือ
อ่าเราก็จะใส่ใส่หอม
ค่ะ
อะไรแล้วก็ใส่ไปเถอะเธอ
ค่ะ
เนี่ย
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็
โอ้โห ใครหั่นก็ไม่รู้ใหญ่ใหญ่เนาะกำเดี๋ยวขอโทษนะ
ค่ะ
แม่ใช้มีดวิเศษ
มีดวิเศษเลยนะคะ
มีดวิเศษอ่ะใส่ใส่ไป
ค่ะ
หั่นละเอียดมากเดี๋ยวก็หาว่าเหมือนหั่นให้เป็ดกินอ่ะผัดไปเถอะ
อือหื อ คุณผู้ชมคะคนกินนะคะไม่ใช่เป็ดนะคะคน
อันนี้คนค่ะคนค่ะ
คนค่ะ คนเข้าไปค่ะ
เอ่อผัดไปให้หอมๆใจเย็นๆมานุจรีฉันช่วยเธออีกรอบหนึ่ง
อือหื อ
เพราะว่าถ้าไม่ขูดออกเนี่ยอีแถวเนี้ยก็จะกลายเป็นข้าวผัดประชุมเพลิง
ค่ะ <laughs>
เอออาทิตย์หนึ่ง
แม่มันใส่ทีเดียวไปหมดเลยไม่ได้เหรอคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวให้ผักมันให้ผักมันสุกก่อน
เออต้องค่อยๆ อื ม
เอาละเห็นไหม กระทะนี่ก็ดีนะเธอผัดอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่ติดเลย
ค่ะ ไม่ติดเลยนะคะอืม
อันนี้ เห็นไหม เริ่มแล้วเห็นไหม
ถ้ากินอาหารอร่อยอร่อยต้อง
นี่ ใช่นี่เธอดูนั้นนี่ควันออกแล้วก็ข้าวเริ่มเห็นไหมผักก็เริ่มฟุบแล้ว
ยกให้คนนี้เลยนะคะ ค่ะ อื ม
ผัดไปเรื่อยๆอ่ะอ่ะผัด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 
นี่นะคะให้เห็นควันร้อนๆเลยนะคะ
ทีนี้น้ำจิ้มสุกี้ก็ต้องเลือกเอาเจ้าที่เราชอบ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะผัดอืมนี่ข้าวผัดสุกี้แห้งเข้าท่ามา
ต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ ต้องอย่าง <laughs> ไม่ดีใช่ไหมคะ
อย่าเคาะ เขาบอกเคาะแล้วได้ผัวแก
ไม่เป็นไรค่ะ
เออขอให้ได้เถอะนะอ่ะเออเคาะค่ะเคาะเต็มที่
ค่ะ
ขอ
มามาท่องคาถามาท่องคาถาโอมจงได้นะจงได้ได้กินได้ไม่ได้กิน
<laughs> แต่จริงๆแล้วในเนื้อเพลงคืออยากได้ผัวใช่ไหมคะ
<laughs> อยากได้ผัวค่ะอืม
เออ ร้องแทบตายคอแหบคอแห้งยังไม่ได้ผัวเล
<laughs> ยังไม่ได้ผัวเลยนะคะอ
ยเอาใส่ต้นหอมลงไปหืน่อยนึง
ม ค่ะ
เอาล่ะ
เอาละ นี่นะคะ
อู้ตายดูท่าทางโอเคอยู่นะ
ค่ะ
โอ้ข้าวผัดสุกี้น่ากินน่ะตายโทเสน่ห์ไปจวัก
ค่ะ ผัวรักผัวหลงหลงไปที่อื่น
หลง ไปที่อื่นหมดเลยอ่ะตักใส่จานค่ะ
<laughs> ค่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้ยดูน่ากินนะเธอกลิ่นหอมนะ
อืม ค่ะหอมไปถึงเชียงใหม่เลยใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิ
หอมไกลมาก
หอมไก่
แล้วก็ย้อนมากลับชลบุรีนะคะมาเอากุ้งมาเอาปลาหมึกต่อ
ใช่โอ้น่ากินนะเธอดูสิข้าวผัดสุกี้อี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 เอาติดกระทะไปหน่อยไม่เป็นไร
คะ
เอาเผื่อให้เจ้าที่เจ้าทางเวลาเขาไปล้างกระทะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ก็จะได้แบบหยิบชิมแล้วเขาจะเอาไปพูดโอ้ยนุจรีทำข้าวผัดอร่อย
คุณผู้ชมคะ ข้าวผัดสุกี้โดยนุจรีศรีราชาในวันนี้นะคะ ตั้งใจผัดมาก ผัดเพื่อมาหาผัวค่ะวันนี้ค่ะ กินแล้วผัวรักผัวหลงได้เป็นสิบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ ข้าวผัดสุกี้ค่ะ
เธอต้องพูดแบบอย่าลอยหน้าลอยตาสิ
เอาไม่ลอยหน้าลอยตาม
แบบ แบบที่ฉันพูดอะแบบไม่ลอยหน้าลอยตาเอา ทีนึงเอาทีนึงไม่ลอยหน้าลอยตา
Again please ไม่ลอยหน้าลอยตานะคะ
เดี๋ยวไปกินค่ะ นุจรีเธอลองชิมสิเออทานเถอะเธอผัดเองกินได้กินไม่ได้เดี๋ยวฉันห่อไว้เผื่อไปโรงพยาบาลหมอถามไปกินอะไรมาก็เอานี้เขาตรวจ
ค่ะ ได้ค่ะให้หนูชิมเลยนะคะแม่
เออ ชิมอันฉันทำ
อ
วันนี้ตั้งใจอยากเลี้ยงข้าวนุจร
ืม อ๋อค่ะ
ี ฉันคิดถึงเธอนะ
ชิมเลยนะคะ
เอากินกินกิน
ให้หนูป้อนแม่นะคะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเธอกินเดี๋ยวฉันตักให้เธอเยอะๆมีหอมไหมหอมน้ำจิ้มสุกี้ไหม
อือหือ มีค่ะหอม
รสจืดไปหน่อยไหม
ไม่จืดค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้น้ำจิ้มสุกี้
รสจัดอยู่แล้ว
รสจัดอยู่แล้วอื
อ่านี่อ่ะทานสิทานสิโอ้นี่เราไม่เจอกันเป็นสิบปีเลยนะเธอ
ม ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ฉันก็ติดตามเธอนะเธอไปทำบุญเธอไปไหว้พระเธอไปโน่นไปนี่ที่ไหนต่อไหนอู้นุจรีศรีราชาเธอกิจกรรมเยอะนะ
ค่ะแม่ต้องบอกว่าเราเจอเอ่อเหตุการณ์อะไรที่มันเยอะแยะมากมายเกินกว่าชีวิตที่จะรับได้หรือว่าสู้ชีวิตแล้วชีวิตสู้กลับ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ดึงให้ให้สติเรากลับมาได้ก็คือธรรมะค่ะพี่ดาวมายุรีซึ่งต้องบอกว่าเป็นเป็นเพื่อนคนเดียวที่ตอนนี้
อืม อืม
แม้เธอจะมั่งคั่งมั่งมีแล้ว แต่เธอก็ยังเผื่อแผ่ให้น้อง แล้วก็เธอจะพยายามบอกว่าก่อนนอนทุกคืนต้องให้สวดสมาทานศีลห้าไว้นะ เพราะว่าเราทำอะไรมาทั้งวันแล้วเนี่ยแต่พอจะนอนเนี่ยเราก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่หรือว่าไม่ไปยุ่งอะไรกับใคร การสมาทานศีลห้าหรือว่าสวดบทคาถามหาจักรพรรดินี่มันช่วยทำให้เราไม่แบบสติหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่เพราะฉันเห็นแม่ดาวก็เช้าก็ใส่บาตรแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ฉันอนุโมทนาบุญกับดาวนะคะเนี่ย
ค่ะ
แต่ฉันก็มีหลายคนนะคุณกบประภัสราใส่บาตรทำบุญถวายอะไรต่อมีอะไรทุกวันเขาก็ส่งรูปมาให้ฉันฉันก็อนุโมทนาสาธุกับเขาฉันได้บุญเพราะมีแต่คนแบ่งบุญให้ฉันทุกวันเลยอ่ะ
ดีค่ะ
นุจรีเธอก็เป็นคนน่ารักนะฉันน่ะมีไม่กี่คนนะที่เช้ามาก็สวัสดีวันจันทร์วันอังคารหนึ่งในจำนวนนั้นก็มีแม่นุจรีไม่เคยทิ้งฉันเลยเป็นสิบปีเลยนะ
คือ <coughs> แม่ใหญ่คะหนูต้องบอกอย่างนี้นะคะ คือเราเห็นคนที่แบบเขาลำบากเขาทุกข์ใจมาเยอะแล้ว แต่ในส่วนตรงนั้นเนี่ยในทุกๆวันคืออยากให้ทุกๆคนได้รับพรดีๆแล้วก็แม่เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นแม่คนที่สองของลูกก็ว่าได้
อืม
แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการที่ นุจรี ศรีราชาเคารพนับถือมากๆก็คือแม่ยิ่งศักดิ์นะคะ
ใช่ ใช
ก็เลยทุกเช้าเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าแม่จะรำคาญหรือเปล่าแต่ว่า
่ ไม่รำคาญฉันอ่านทุกวันนะเยนุจรียังอยู่ยังไม่ตายนี่ไงส่งมาแล้วใครก็ตามนะที่เราบอกดูสิขี้เกียจตอบจังเลยส่งได้ทุกวันอย่าคิดแบบนั้นเพราะถ้าวันหนึ่งเราไม่เห็นไลน์เขาขึ้นใจเราแป้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรานะจะต้องชื่นชมยินดีกับทุกคนที่คิดถึงเราทุกๆวันพระเช้าตื่นมาเขายังไม่ทำอะไรเลย
ส่งมาแล้วค่ะ
สวัสดียิ่งศักดิ์แล้วแสงอรุณสาดส่องมาปุ๊บแวบแรกที่เขาคิดถึงด้วยความเป็นเพื่อนก็มีชื่อเราเรายังจะไปรำคาญเขาได้ยังไงจริงไหมเธอพระอาจารย์เห็นว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่เคารพบรมครูเพลงที่หนูนับถือมากแม่พุ่มพวงเหรอ
ค่ะ ค่ะ
หนูหนูหนูมีความรู้สึกว่านี่คือไอดอลใช่ไหม
ไอดอลตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แม้แต่ว่าตอนที่หนูจะมาเป็นนักร้องเอง
อืม
ห้าขวบหกขวบบ้านอยู่ใกล้วัดบ้านนา ก็จะได้ยินเสียงตามสายมาแล้วเป็นเสียงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยครูพักรักจำอ่านหนังสือไม่ออกจำเพลงพุ่มพวงได้ก็ได้มีโอกาสร้องเพลงเลยค่ะ
อืม ร้องเพลงเลยแล้วเธอรู้จักอาเพชรไหม
รู้จักค่ะ
เหรอแล้วพ่อไกรสอนล่ะ
ค่ะ รู้จักค่ะ
วายก็เป็นเพื่อนกับฉันนะยะ
อืมเขาคบแม่อยู่เหรอคะ
จริง ก็อยู่เชียงใหม่
อ๋อ
อ๋ออยู่เชียงใหม่ฉันก็อยู่เชียงใหม่คนเมืองกะ
ไม่ใช่เขาจะคบแม่อยู่เหรอคะ
ครอบสิทำไมล่ะ ตายตายจริงๆเรียนรู้จักนะคะคุณไกรสอนกับคุณเพชรเดี๋ยววันหลังจะเอามานั่งในรายการของเราบ้าง
ค่ะ
เนาะจะได้พูดถึงเรื่องแม่พุ่มพวงนะคะถามหน่อยสิเธอเธอแจ้งเกิดมาจากเพลงอะไรอ่ะ
ค่ะ อีแหววสิ้นหวังค่ะ
กี่ปีแล้วเพลงนั้นน่ะ
โอ้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ แม่เกิดทันไหมคะ
สี่สองอุ้ยยังไม่เกิดเลยแล้วจะถามเธอก่อนตอนที่เธอประสบอุบัติเหตุคราวที่แล้วที่เวลาเธอออกไปร้องเพลงแล้วแบบอุบัติเหตุปีพศอะไรอ่ะ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ตอนนั้นทุกคนก็ตกใจมากเลยนะ
ค่ะ
วันนั้นแบบวันหนึ่งสิบกว่าคิวงานการเยอะแยะมันเหมือนมันหล่นตุ๊บลงไปทันทีเลย
หล่นไปเลยค่ะ ณ ณ ถึง ณ ตอนนี้ได้ชีวิตกลับมาใหม่ก็ได้เท่ากับประคองตัวให้มันอยู่ได้เท่านั้นเอง
แต่ก็เอาราคาเราดูรู้นะคะคุณผู้ชมว่าไหมว่าหมดทุกหมดโศกแล้วฉันถามหน่อยตอนนี้เพลงอะไรนะคาถาเรียกผัวหาผัวอะไรอ่ะ
คาถาหาผัวค่ะ
เอาทำไมล่ะเธอไปเอาคาถานี้มาจากไหน
คือต้องบอกว่าวงการเพลงตลาดเพลงบ้านเราตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปเนาะ ก็เลยมีความคิดว่าอุ้ยเรียบร้อยไม่ได้ละ เพราะว่าการทำเพลงเนี่ยมันมันไม่มีสูตรสำเร็จว่าอุ้ยทำเพลงแบบนี้จะต้องดังจะต้องดัง
อ่า
เอาสนุก เอาให้ทุกๆคนมีความสุขสนุกสนานกับเพลงเราเข้าว่าไว้ก่อน
แล้วมันร้องเนี่ยมันเข้ากับชีวิตจริงใช่ไหมคือก็หาผัวจริงๆอะเหรอ
ก็อยากหาผัวที่แบบรวยๆแล้วดูแลเราได้สักทีนะอุ้ย
ไม่แล้วอีตอนเนี้ยก็มาเรียกหาผัวอีตอนที่แบบชราขนาดเนี้ยมันจะเรียกทันเหรอนุจร
โอ้ยแม่พวกีเขาเลขสี่เองนะคะ คนอื่นเขาเป็นเลขห้าเลขหกเขายังหาผัวดีๆได้เลย แล้วอย่างหนูแบบหนูก็เจียมตัวนะคะแม่หน้าตามันไม่ได้สวยอะแต่ว่าเอาเสียงเข้าสู้
ไม่แต่หนูโอเคมากเลยเอาเป็นว่าตั้งใจร้องเพลงนี้ก็ขอให้สมหวังละกัน
ค่ะ
ฉันขอฟังตรงนี้แบบสักท่อนหนึ่งได้ไหม
<coughs> เอาท่าเต้นด้วยไหมคะ
อย่าเลยอย่าเต้นเลยเอาเอาเอาแค่ฟังเนี่ยฉันขอแบบเอาฮุกที่แบบต้องจำอ่ะ
ต้องจำเลยนะคะ
ค่ะ
มามาท่องคาถามาท่องคาถาคาถาหาผัวโอมจงได้นะจงได้โอมจงได้นะจงได้อัดได้ผัวได้ผัวได้ผัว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 ได้ผัวได้ผัวรักกูหลงกูเอากูคนเดียว
โอ๊ยเต็มที่แต่อีตรงที่พัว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 มันเหมือนชะนีไปไหมร้องเรียกผัวอยู่ริมป่าอะไรอย่างนั้น่น่ะ
ไม ก็ประมาณนั้นแหละค่ะแม่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าอยากฟังแบบเต็มแล้วดู music มีด้วยป่ะ
มีค่ะตอนนี้
เอาไปดูที่ไหนยังไงพูดสิ
ใน YouTube ก็มีนะคะยังไงก็ฝากช่องนุจรีศรีราชา Channel ไว้ด้วยนะคะจะมีทั้งเพลงที่เคยโด่งดังแล้วก็เพลงปัจจุบันล่าสุดนะคะซึ่งต้องบอกว่าเพลงล่าสุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาถาหาผัวหาผัวมาได้แล้วมันก็กลายเป็นผัวเก่าแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
เราก็เลยต้องตามผัวเก่าให้กลับมากลับมาอะไรต้องไปฟังเพลงตามหาผัวเก่าให้กลับมาอีกครั้งด้วยค่ะ
โอ้ตายแล้ววันวันไม่ต้องทำอะไรเลยป้วนเปี้ยนอยู่กับเรื่องแต่ผัวผัวผัว
เอาชีวิตประจำวัน
โอเคก็มีความสุขอ่ะ
มีมีความสุขค่ะแม่
อ่างั้นถ้าถามเธอนุจรีมีความสุขกับอะไรมากที่สุด
มีความสุขกับการได้ร้องเพลงเวลาที่หนูไปจับไมค์ร้องเพลงขึ้นเวทีต่างๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งทำขวัญนาคหรือแม้กระทั่งตอนนี้ก็หันมาจับทางเป็นโหราในการทำพิธีบวงสรวงงานไหว้ครูบวงสรวงกลางแจ้งและที่สำคัญก็คือหนูมันสายเลือดลูกทุ่งนี่นาก็ยังคงร้องเพลงลูกทุ่งเวลาได้จับไมค์ร้องเพลงให้ทุกๆคนได้รับฟังเสียงเนี่ยมันเป็นความสุขของหนูมากๆแล้วค่ะ
อ๋อ อืมอืม ตั้งแต่วันนี้คุณผู้ชมคะเห็นผลงานของนุจรีศรีราชาที่ไหนคุณผู้ชมต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือถ้าเขายังจะไปออกคอนเสิร์ตหรือเขาจะไปทำอะไรต่อมีอะไรที่ไหนไปร่วมแจมกับใครวงไหนคุณผู้ชมอย่าลืมนะพวงมาลัยติดแบงค์เยอะๆไปคล้องให้นุจรีศรีราชาวิจะพูดใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
พอเขาให้แล้วอย่าลืมมาแบ่งล่ะอ่ะค่ะอย่าลืมนะคะพวงมาลัยไปนุจรีด้วยนะคะ เป็นธรรมเนียมนะนุจรีลูกแม่ใครมากินข้าวฉันจะขอของที่ระลึกเป็นจานข้าวฉันจะเก็บไว้พอฉันมาอ่านอุ๊ยข้าวผัดสุกี้แห้งอร่อยมากค่ะแม่นุจรีศรีราชาอ๋อคิดถึงนุจรีวิ่งเข้าครัวไปทำจานนี้กิน
ค่ะ อ๋อขอขออนุญาตเอาสูตรที่ได้วันนี้ไปทำ
ได้ได้เอาไปสิแล้วฉันก็จะเอาไปแปะไว้ที่ร้านอาหารถ้าฉันเปิดนะพอเขาไปยืนดูจานนี้อู้ตายคุณนุจรีฉันอยากกินแบบนุจรีอ่ะฉันก็จะออเดอ
อ่าขายด้วยนะคะ ค่ะ อ
ร์อะไรอย่างเงี้ยื
ม
เซ็นให้แม่ทีนะลูกนะ
ได้ค่ะ
เออ
ให้หนูเขียนว่าอะไรคะ
นั่นไง ค่ะ
นี่ค่ะ
ข้าวผัดสุกี้แห้งรสชาติกลมกล่อมถูกหลักอนามัยนุจรีศรีราชาขอต้อนรับนุจรีศรีราชาลูกรักของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นสมาชิกยิ่งสุขสโมสรนะคะ วันนี้มีฟรุตตามิน่าฟรุตเค้กต้นตำรับมอบให้กับนุจรีศรีราชาด้วยนะคะรับค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้อยู่ในกล่องนี้เป็นอาทิตย์ก็กินได้ใช่ไหมคะ
ค่ะอาเธอ ได้สิเธอใส่ตู้เย็นเก็บได้เป็นเดือนนะยะค่ะก็จะเก็บทำไมฉันให้เธอเอาไปกิน
อ๋อค่ะ <laughs> หนูอยาก
ไม่ต้องแค่เอาไปเก็บนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มและถ้าเป็น YouTube แล้วก็ใช้คำว่ายิ่งศักดิ์ Food ที วีนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งติดตามพวกเราด้วยนะคะสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะอย่าลืมนะคะยิ่งสุขสโมสรทุกวันศุกร์เที่ยง สี่สิบ นาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และนุจรีศรีราชาลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยปกติฉันไม่เคยบอกเคล็ดลับอะไรใครมากขนาดนี้นะ
ครับ โอ้โหอาจารย์น่ารักที่สุดเลยครับผม
เนี่ย เนี่ยบอกบอกเมฆหมดเลยอ่ะมันต้องเกรงใจหรอกเนี่ยเยอะๆเลย
ครับ เกรงครับอาจารย์ตอนนี้
ไม่ต้องไม่ต้องกิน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 อ่ะจานเธอครับ
อ่ะงั้นจานนี้ผมให้จานมากินกัน
โอ้ยมึนหัว
<laughs> อร่อยนะจาน
ยาอร่อย confirm มาก
มันดีมาก